โอเค วันนี้เปิดแล้ว เย้ สวัสดีนะคะทุกคน เดียมาสวีทฮาร์ทลูซี่คนนี้ มามอบความรัก ให้ทุกคนแล้วนะคะ เย้ อิดจับจับขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ ขอทางหน่อยค่ะ ไปแล้ว ไม่เอา ไม่เอาอ้วนเอ๊ะ ไป ไปลูซี่ออกไปจากที่นี้ มองเทงเรียบร้อยค่ะ เย้ นี่ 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 เว้ย มีข้างหลังก็ไม่บอก เขาก็ไม่บอกหรอก ไม่มีใครบอกทั้งนั้นแหละ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ข้างหลังอีกเหรอ ตบยัวเยียกูดาไซ อ้าขอทางหน่อย ขอทางหน่อยค่ะ นี่ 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 ตาย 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 ตายเดี๋ยวนี้ just จะตาย ตาย บอกให้ตายไงเล่า กระบวนท่าที่หนึ่ง ฟันมั่ว จะรอดไปด้วยกัน เราทำได้ เราเก่ง แค่ดาบอันเดียวก็น่าจะเอาอยู่เรามั้งนะอู้ อู้หูอู้อู้อู้แม่ แม่ แม่ ดาบอันเดียวก็น่าจะเอาอยู่ รู้เสียว่าวิถีแห่งปืนไม่ใช่ทางของเรา ใช่ มันไม่ใช่ทางของเรา ใช่ นี่แหละ ทางนี้เลย ทางนี้ อย่า อุด แม่ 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 แม่จ๋า อะไรเนี่ย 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 ที่นี่อะไร นี่อะไร ช่วยด้วย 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 รู้งี้น่าจะซื้อปืนมากกว่า ลูเซียในอดีต ลูเซียในอดีต ทำไมถึงไม่ซื้อปืน ทำไมถึงคิดว่าแค่ขวานก็เอาอยู่ อ้า ไม่ได้ เฮ้ยปาระเบิดบ้างก็ได้นะเอ้าลืม บอสคุง
Well, I suppose this could have scientific value.
นานี่ ช่วยด้วย ตัว ตัว ตัวอายาเฮีย แม่จ๋า ฮ่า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  ไม่มีอะไรแล้ว ไอ ฮ่า
That was a nice diversion.
อ้า ทำไม ทำไมมันถึงกลายเป็นอย่างนี้ไปได้ เรา เรามาถึงตรงจุดนี้กันได้ยังไงกันคะคุณสาวกหกชั่วโมงอีกห้าชั่วโมงจะทำลายสถิติแน่ พอเถอะค่ะ พอแล้ว ลูเซียไม่ไหวแล้ว ลูเซียเคย เคยคุยกับ ทีมยืดใช่ไหมทีมยืดบอกว่าลูเซียเปิดร่างกายตัวเองหรือเปล่าที่มาไลฟ์ยาวๆแบบนี้ เพราะว่าเห็นไลฟ์ยาวทุกไลฟ์เลย ลูเซียก็เลยตอบพี่ทีมยืดไปว่าเออลูเซียไม่ได้ฝืนเลยค่ะ ที่มาไลฟ์ยาวอย่างเงี้ย ลูเซียเพลินแหละ <laughs> คือลูเซียเป็นคนที่มีนิสัยที่ชอบพาทุกคนวาร์ปอะไรที่ลูเซียเพลินมากๆอ่ะ ลูเซียก็จะลืมเวลาไปเลยทุกคน และลูเซียก็จะทำสิ่งนั้นน่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพราะลูเซียกำลังเพลิน แต่ไม่คิดว่าการเพลินของลูเซียมันจะนำพาลูเซียมาจนถึงตรงจุดนี้ได้ ก็คือหกชั่วโมง บ้าจริง <laughs> มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้สิ นู่นนี่ก็แค่ติดเกม โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดี ห่มผ้าห่มให้อุ่นๆด้วยนะ แล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่ <laughs> ราตรีสวัสดิ์นะคะ Love Honey จุ๊บ บ๊ายบายเซน บ๊ายบาย คุณสาวก <laughs> ราตรีสวัสดิ์นะ นอนหลับฝันดีนะคะมั่มมั่มมารักทุกคนมากๆเลยนะ อืม บ๊ายบาย เย้ ก๊อกก๊อกตอนนี้ลูเซียมี membership แล้วนะคะ เริ่มต้นที่ห้าสิบบาท ทุกคนก็จะมีไอคอนสุดน่ารักต่อท้ายชื่อ หรือถ้ายังไม่ว้าวซ่าพอ ลูเซียก็มีระดับที่สอง และระดับที่สาม ที่จะให้ทุกคนได้รับชมคลิปลับสุดพิเศษที่มีแค่เราสองคนที่รู้ รีบมาสมัครกันเยอะๆนะ จุ๊บ